ช่วงเวลาอาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้าง หนูถึงบอกเสมอว่า อะไรก็ตาม อะไรที่มันเป็นแรงบั่นทอน นุ่นเน่คนนี้รับได้เสมอ แต่หนูขออย่างเดียว ขอว่าอย่ากระทบพ่อกับแม่หนูก็พอ ขอบคุณทุกเรื่องราว วันนี้เป็นวันที่มันใช้คำว่ามหัศจรรย์ หนูไม่คิดว่า ทุกคนจะมาหาดูได้เยอะขนาดนี้ ขอบคุณที่รักหนู ขอบคุณที่ทำให้เขาทั้งสองคนได้เห็นว่า ลูกคนจนคนนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ขอบคุณนะคะ
ครับก็ขอบคุณนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอ Happy Birthday ลูกสาวก่อนนะครับ ก็พ่อกับแม่ก็ขอให้ชีวิตของหนูนะครับ มีแต่สิ่งดีๆหนึ่งคือสุขภาพร่างกายต้องดีก่อนลูก แล้วก็จิตใจก็ต้องดี เมื่อจิตใจเราดีแล้ว สุขภาพร่างกายเราดีแล้ว ผลบุญที่สร้างสมมามันก็อาจจะช่วยเราได้ทางหนึ่งเนาะวันนี้พ่อดีใจแล้วก็อายุ60กว่า พ่อเป็นลิเกตั้งแต่อายุ12แต่ว่าพูดง่ายๆว่าไม่เคยมีสิ่งใดที่ภูมิใจเท่ากับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เมตตาครอบครัวผมนะครับ แล้วก็ชีวิตครอบครัวผมเนาะพี่น้องเกิดมาผมพูดกับลูกตรงๆเลยว่าพ่อกับแม่ไม่มีอะไรที่จะ support ลูก เขาเรียกว่าไม่มีต้นทุนเนาะผมทำมาหากินช่วยกันทุกอย่าง จนกระทั่งลูกก้าวเข้ามาสู่ภาคกลางนะครับ ลิเกโคราชก็เรียกว่าลิเกลาว ลิเกบ้านนอก แต่ผมพยายามบอกลูกตลอดว่า สู้นะลูกอดทนนะลูก ความดีเท่านั้น ที่เราจะสร้างความดี ให้กับตัวเรา อันนี้เป็นคำพูดของผมที่ผมสอนลูกมาตลอด ว่าความดีเท่านั้นที่จะสร้างความดีให้กับตัวเราครับ ขอบคุณครับพี่น้องนะครับที่เมตตา นะครับ และสิ่งที่จะลืมไม่ได้ ถ้าลูกผมไม่มีวันนี้ มันเกิดจากอะไรมันต้องมีจุดเกิดท่านผู้ชมที่เคารพถ้าพี่น้องแฟนคลับ FC นะครับไม่เมตตาไม่สงสารไม่สนับสนุนไม่ support ลูกผมก็คงจะไม่มีวันนี้และพ่อกับแม่ก็ยังไม่รู้ว่า จะมองเห็นวันนี้เมื่อไหร่นะครับและสิ่งสำคัญที่จะลืมไม่ได้ขอบคุณเวทีตรงนี้บ้านบารมีทุกคนที่ support ลูกผมนะครับขอบคุณมากขอบคุณจริงจากใจจริงนะครับขอบคุณมาก ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่เมตตานะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเอาไว้นะครับถ้ารักกันแล้วก็ขอให้รักกันนานๆเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนลูกเหมือนหลานขอให้รักลูกผมนานๆเหมือนกับรักในวันนี้ก็แล้วกันนะครับ ครับ
<laughs> คนเนี้ย จ้างให้ก็ไม่พูด เขาดึงออกมาได้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว <laughs>
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณแฟนคลับ FC นะขอเสียงอีกครั้งหนึ่งครับ
เสียงปรบมือให้กับคุณพ่อศรรักเพชรวิเชียรและยายนางด้วยครับ ขอบคุณครับ